นี่ผมจะมาทำคลิปจัดโซนด้วงใหม่นะครับผม ครับ นี่คือพวกโตเต็มวัยนะ แล้วตัวนี้ที่ยังเป็นดักแด้ อันนี้พักตัว อันนี้พักตัวนะครับ อันนี้เป็นเฮอร์คิวลิสนะผม กินกล้วยอยู่นะครับ แล้วอันนี้นะ โมชิคิงดำกินกล้วยอยู่นะ อันนี้กล่องชนพักตัวนะ ตัวนี้ก็เป็นด้วงดอกไม้ ไม้อิโรเลนซิสนะผม ที่พักตัวอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเลือดมะพร้าวนะ ไม่มีโอเอซิสเลยต้องมาทำอย่างนี้นะ ด้วง เอ้ย ไม่ใช่กล่องนะผม กล่องที่มากกว่าด้วง <laughs> นะผม ก็จะมีนี่นะผม มีนี่นะผม สแปกนามอส แล้วมีกล้วยนะ กล่องนะ คลิปนี้ก็กล่องเยอะเหลือเกินนะ แล้วโน่นอีกเป็นไอ้นี่นะ เป็นโฟมนะ ไว้เก็บความเย็นด้วงนะผม คลิปนี้ก็ขอจบลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจนน BEETLE ด้วยนะครับ นน BEETLE ใน Facebook นะครับผม สวัสดีครับ